SSS จะมีด้ามรุ่นอื่นไหมหรือว่าทำแต่ด้ามรุ่นนี้ครับ
เฉพาะ Mountain Bass นะครับจะเป็นรุ่นนี้อยู่นะครับ เฉพาะ Mountain Bass อย่างเดียวนะเป็นรุ่นนี้อยู่ แต่ว่าถ้าเป็นรุ่นอื่นก็จะดีไซน์ก็แตกต่างกันไปนะครับไม่ซ้ำกันนะครับ
แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือเรื่องความเหนียวอะไรนะด้าม
บางคนบอกว่าด้ามที่เป็นดำๆทั้งหมดนะครับ EVA ดำทั้งหมด
อ๋อด้าม ยางดำทั้งหมดจะเหนียวกว่า
ครับ มันคืออันนี้น่าจะเป็นเรื่องความรู้สึกนะครับแต่จริงๆแล้วอ่ะ คาร์บอนยังใช้เกรดเดิมมาตรฐานเดิม
ก็คือตัวเดียวกัน
นะครับตัวนี้คาร์บอนนำเข้าจากเกาหลียังใช้ตัวเดิมทุกอย่างเหมือนเดิมโรงงานผลิตเดิม ค่าหยานที่ใช้ทอคาร์บอนก็ใช้หยานตัวเดิมทุกอย่างไม่มีการเปลี่ยนแปลงอะไรทั้งสิ้นเริ่มต้นแต่การทอหยานขึ้นมาเลยก็คือทอเส้นเขาเรียกว่าเส้นด้ายคาร์บอนเนี่ยทอขึ้นมาเลยยังใช้เส้นด้ายตัวเดิมไม่มีการเปลี่ยนแปลงอะไรทั้งสิ้น ครับ
ก็ เป็นเรื่องของความรู้สึกแล้วครับทีนี้เพราะงั้นคุณสมบัติมันเหมือนเดิมครับ
ก็จะเหมือนถัดไปเหมือนคลิปที่เรา อธิบายเรื่องคาร์บอน ว่าบางครั้งเฮ้ยใช้แล้วแบบหักมากอะไรเงี้ยครับ
โอเคครับ